สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ PPATTAYA นะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมา เปลี่ยนลูกยางโชคกันนะครับ นี่นะครับ ลูกยางโชคมันแตก แล้วมันก็สึกมาทำให้เวลา ลงหลุมมันก็คลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักนี่ของเก่านะครับ อันนี้สภาพยังดีหน่อย มีบางอันนี้บิ่นไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับว่ามีบิ่น นี่คือไปซื้อมาใหม่นะครับ นี่ครับจะรองแบบนี้เลยนะครับ นะโชคหนึ่งตัวก็ใช้ ลูกยางสี่ลูกนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพลูกยางที่มันปลิ้นนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ มันแตกเลยนะครับ บางอันก็สึกเสียจนโล้นเลยนะครับอย่างนี้เลย อันนี้คือลูกยางที่เราเปลี่ยนออกนะครับ นี่นะครับ นี่ช่างเพื่อนผมนะครับ ช่างหอย นะครับใช้บริการกันมายาวนานหลายสิบปีนะครับ วันนี้เราไปซื้อมา ลูกยางซื้อมาก็ แปดสิบบาทเองนะครับ เท่ากับลูกละสิบบาทนะครับแปดลูกก็แปดสิบบาท เดี๋ยวค่าแรงนะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยน ลูกยาง ฝั่งซ้ายนะครับนี่นะครับ คือถ้าบางท่านมีอุปกรณ์เครื่องมือครบนะครับ เปลี่ยนเป็นก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เซฟค่าแรงไปเนาะ แต่อย่างเรานี่นะครับ ต้องมาใช้บริการเพื่อนเรานะครับกองทัพเรือเลยเสื้อ <laughs> จระบีด้วยนะใส่จระบีทา นี่
ทามันหน่อย
ทามันหน่อยครับ
ไม่ใช่ ไอ้ทะเบียนมัน
ใส่โชค ใส่รองลูกยางรองโชคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขันก็เสร็จเป็นอันเสร็จนะครับ นี่นะครับ
มาแล้วมันเก่าๆเหมือนกันครับชกหลังกันนะนะ
อ๋อโอเค
สีแดงแล้วชก ชกหนึบแล้ว
ขันเป็นลูกยางใหม่ๆยิ่งขันก็ยิ่งอัดเข้าไปยิ่งแน่นนะครับ
เออแน่น
เพราะฉะนั้นต่อไปนี่ที่จะเวลาลงหลุมลงอะไรที่จะดังคอกคอกแคกแคกหายแน่นอนนะครับ ใครเคยเจอปัญหานี้ก็ลองทำวิธีที่ผม เปลี่ยนลูกยางชกดูนะครับ ลูกยางชกล้อหลังนี่ก็จะใช้ทั้งหมดแปดลูกนะครับ ฝั่งละสี่เนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก ช่อง PPN Channel ครับ สวัสดีครับ